สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับไอศครีมนะครับอะตอมนะครับ นี่เป็นช็อกโกแลตหนาเน้นๆนะครับวานิลาช็อกโกแลตมีสี่ชิ้นนะครับ อืมสี่ชิ้น นี่ผมก็ได้มาจากเซเว่นนะครับเซเว่นนะ โอ้โห พลั้งปากจนได้ <laughs> อ่ะเซเว่นก็เซเว่นนะครับ ดูกันว่าเป็นหน้าตาเป็นไง นะครับ ปกติผมกินวอลนะแต่เฮ้ยเปลี่ยนมั่ง กินแต่อันซ้ำๆนะกินวอลกิน เอ่อไอเดลี่ควีนนะ แล้วก็จะเป็นเส้นนะ เป็นหลัก <laughs> สั่งมากินนะครับ นี่ก็เป็นอันนี้อ๋อเป็น เป็นเม็ดอะตอมตามที่เขาโฆษณานะ ก้อนช็อกโกแลตนี่แหละ อ่ะเป็นอันนี้ อ่ะอ๋ออารมณ์ก็น่าจะคล้ายๆกับที่มันเป็นแท่งนะครับ ที่เรากินนะแต่ว่ามันเป็นก้อนแทนนะ ก็หนึ่งคำหนึ่งก้อน แต่ผมก็คงจะกินสักสองคำสามคำนะ อืม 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 กรอบ หวาน อืม ใช้ได้เลย โอ้โห รสชาติดีครับ อืม อืมบางคนถ้าไม่อยากเลอะเอาไม้จิ้มฟันจิ้มเอาก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร ผมชอบใช้มือ ถ้าใช้ไม้จิ้มฟันนะมันอาจจะละลายช้าลงนะเพราะมือเรามันมีความร้อนนะทำให้พวกช็อกโกแลตไอติมมันละลายง่ายนะครับ อืม อืม ผ่านนะสำหรับผม ผ่านเลย ผมชอบข้างในที่มันเป็นเป็นวานิลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนะ เข้ากันดี อืมใครไม่เคยลองครับ ลองดู อืมมัน มันไม่หวานเกินไปนะครับ ตัวช็อกโกแลตไม่หวานเกินไป ไม่ขมเกินไปด้วย แล้วก็ตัวเนื้อไอติมนะครับ ค่อนข้างจะละมุนละมุนเนียนละมุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ